คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น ในขณะที่คนจนอยู่แล้วทำไมถึงจนลง เคยมีคนพูดแม้กระทั่งว่า ถ้าเกิดว่าในโลกนี้เราเอาเงินของทุกๆคนมากองรวมกัน แล้วก็แบ่งหารให้ได้เงินกลับไปเท่าๆกันทุกคน ให้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ เรามีเงินเท่ากัน แต่ว่าคนที่รวยเขาก็จะกลับมารวยเท่าเดิม และคนที่จนก็จะกลับไปจนลงเช่นเดิม นั่นไม่ใช่เพราะว่าจำนวนเงินที่มีอยู่ในตอนแรก แต่มันเป็นเพราะว่าคนรวยเขารู้กฎของการเงิน เขารู้วิธีบริหารจัดการเงิน มันก็เลยทำให้เขาง่ายในการที่จะทำให้เงินงอกเงยนั่นเอง และวันนี้นะคะ ครูเก๋มีกฎการเงินที่คนรวยเขารู้ แต่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้และไม่เคยทำ วันนี้เอามาฝากทุกๆคนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กฎการเงินข้อแรกคือคนรวยเขามีการกำหนดเป้าหมายทางการเงิน หมายความว่าเขาจะแบ่งเงินออกเป็นสามระยะค่ะ ระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาว ในการกำหนดเป้าหมายทางการเงินในแต่ละช่วงเวลา มันจะทำให้เขาจัดสรรงบประมาณในการเงินได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เขามีเป้าหมายชัดเจนว่าอีกสองปีข้างหน้าจะซื้อบ้าน เมื่อตั้งใจแบบนั้นแล้ว เขาจะทำทุกทางเพื่อที่เขาจะเก็บออมเงินหรือทำให้เงินของเขางอกเงย และทำให้เขามีงบประมาณการเงินที่เพียงพอต่อสิ่งที่เขาต้องการค่ะ หรือบางคนอาจจะแพลนว่าจะซื้อรถ เพราะว่ารถก็จำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นก็จะต้องวางแผนนะคะว่าคุณจะซื้อรถแบบไหน ราคาเท่าไหร่ และคุณจะซื้อแบบเงินสดหรือแบบเงินผ่อน และในแต่ละเดือนจะรับภาระหนี้สินตรงนั้นได้ไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณตัดสินใจทุกอย่างโดยที่ไม่มีการวางแผน นั่นแหละค่ะ จะเป็นหายนะทางการเงิน เพราะฉะนั้นคนรวยทุกคนเขารู้กฎข้อนี้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีการวางแผนอนาคตให้แน่นอนก่อน ถึงจะตัดสินใจทำในสิ่งนั้นหรือซื้อในสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นของชิ้นใหญ่อย่างเดียวว่าจะต้องเป็นรถ หรือว่าเป็นบ้านอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องใช้เงิน คุณจะต้องมีการวางแผนเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ กฎการเงินข้อนี้คือ เศรษฐีหรือคนรวยทุกคน เขาใช้จ่ายเงินอย่างจำเป็น หมายความว่าทุกครั้งที่จะมีการใช้จ่ายเงิน เขาจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เขาจะรู้ล่วงหน้าว่าในแต่ละเดือนเงินเขาจะใช้ไปกับอะไรบ้าง เขาจะมีการแบ่งงบประมาณการใช้จ่ายเอาไว้แบบชัดเจน ยกตัวอย่างอย่างเดือนนี้เดือนมิถุนายน อาจจะมีค่าใช้จ่ายทั่วไปที่ใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าความบันเทิงต่างๆ อย่าง Netflix YouTube Premium เราสามารถที่จะเขียนค่าใช้จ่ายต่างๆออกมาแบบนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเดือนถัดไปกรกฎาเดือนถัดไปสิงหากันยา พอมาถึงเดือนตุลาปุ๊บ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่น ประกันรถยนต์ที่มันถึงดิวที่คุณจะต้องจ่าย ประกันชีวิตที่คุณทำเอาไว้มันครบรอบ บัตรกดเงินสดบัตรเครดิต หรือว่าบัตรธนาคารของคุณที่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปี พวกนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เข้ามา และไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่มีอยู่ประจำทุกเดือนดังนั้นถ้าคุณไม่เขียนแบบนั้นออกมา และคุณใช้จ่ายเงินเท่าเทียมกันในทุกๆเดือนแบบพอดีพอดี แล้วคุณมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินแบบนั้นเข้ามาและลืมวางแผน มันจะทำให้คุณสะดุดในเรื่องของการใช้เงินค่ะ บางคนอาจจะไม่มีเงินสำรองเอาไว้จนกระทั่งไปกู้หนี้ยืมสิน และก็เสียดอกเบี้ย กลายเป็นว่าแทนที่จะเสียในสิ่งที่เราต้องจ่ายเกี่ยวกับค่าประกันอย่างเดียว กลับต้องเสียซ้ำซ้อนไปเสียดอกเบี้ยที่จะต้องมีเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีการไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้อย่างจำเป็นและวางแผนการเงิน คุณจะรู้ว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง คุณสามารถรีดรายจ่ายของคุณออกมา ว่าถ้าคุณสามารถทำแบบนั้นได้ คุณจะเข้าใจเรื่องการเงินของคุณเป็นอย่างดี เริ่มง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าทำแบบที่ครูเก๋บอกคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหงบการเงินเป็นเรื่องที่ไกลตัวเป็นเรื่องที่ยากจังเลยคุณแค่เขียนบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณ เช่นคุณเขียนเดือนนี้ คุณเขียนเดือนหน้า คุณเขียนเดือนต่อไป เอารายได้รายรับและรายจ่ายมาบวกลบคูณหารกันและเปรียบเทียบว่า ทำไมเดือนนี้คุณใช้เงินเยอะ ทำไมเดือนนี้คุณใช้เงินน้อย คุณจะลดทอนค่าใช้จ่ายส่วนไหน หรือคุณจะหารายได้เพิ่มอย่างไร เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีทางเห็นตัวเลขการเงินของคุณ จนกว่าคุณจะตัดสินใจเขียนมันออกมานะคะ เพราะฉะนั้นครูเก๋อยากให้คุณเริ่มทำรายรับรายจ่าย เรื่องนี้เป็นกฎการเงินที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่สาม คุณจะต้องตรวจสอบสถานะทางการเงินของคุณอยู่เสมอ การตรวจสอบก็เปรียบเสมือนการที่เราเช็คตัวเรานี่แหละ ว่าเรามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ มันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ และมันมีจำนวนลดลงเท่าไหร่ และอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่เสียออกไป และสิ่งที่คุณได้เพิ่มเข้ามาคุณได้เพิ่มจากอะไร ยิ่งถ้าคุณรู้นะคะ คุณจะสามารถวางแผนการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สิ่งไหนที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่ม คุณสามารถทำซ้ำได้ และสิ่งไหนที่มันฟุ่มเฟือยและคุณเสียเงิน คุณก็อาจจะลดรายจ่ายหรือว่าตัดรายจ่ายตรงนั้นออกไป เช่นเดิมค่ะ มันก็จะวนกลับมาว่าคุณควรจะเขียนรายรับรายจ่ายของคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ คุณจะต้องแยกความต้องการกับความจำเป็นให้ออกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กระแสของสินค้าที่มาใหม่ๆก็จะมีเยอะแยะมากมาย บางคนอาจจะอยากได้มือถือใหม่ บางคนอาจจะอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม บางคนอาจจะอยากซื้อนาฬิกา คุณสามารถที่จะซื้อสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นกับชีวิตประจำวันของคุณจริงๆ คุณลองเปรียบเทียบว่าอันนี้จริงๆแล้ว บางคนอาจจะมีกระเป๋าอยู่เป็น สิบยี่สิบ ลูกอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เพราะสินค้ามันออกใหม่ อยากได้เพราะว่าเพื่อนก็มี อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นของที่ต้องมี แต่มันไม่ใช่ของจำเป็นค่ะแต่บางคนโทรศัพท์มือถืออาจจะอยากซื้อ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดิมมันอาจจะความจำเต็มแล้ว หรือว่าหน้าจอมันแตก หรือว่ามันพังแล้ว หรือบางทีฟังก์ชันมันไม่ตอบโจทย์ต่อการทำงานของคุณ คุณก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อเครื่องใหม่ และถ้าคุณได้เครื่องใหม่มา มันจะช่วยให้คุณสร้างรายได้ หรือช่วยให้คุณอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของคุณมากยิ่งขึ้น ถ้ากรณีแบบนี้เขาก็เรียกว่าเป็นของที่จำเป็นนะคะดังนั้นลองแยกแยะดูค่ะว่าอันไหนแค่คุณต้องการ หรืออันไหนที่จำเป็นจะต้องมีจริงๆ เชื่อว่าถ้าคุณมีวิธีการในการที่จัดการเรื่องนี้ได้ คุณจะได้ในของที่จำเป็นมา และคุณจะลดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยลงไปได้มากเลยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อย่าเป็นหนี้ โอ้ ฟังดูแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้หรอก บางทีเราไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเท่ากับคนอื่นเขา บางอย่างที่ได้มาในทุกวันนี้ก็เพราะว่าเป็นหนี้ทั้งนั้นถึงจะได้มา โอเค งั้นครูเก๋ต้องเปลี่ยนใหม่ว่า ไม่ใช่ว่าอย่าเป็นหนี้ เราสามารถที่จะเป็นหนี้ได้ถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์ความจำเป็นในชีวิตของเรา แต่เราจะต้องมีความชาญฉลาด แล้วก็ต้องฉลาดมากกว่าหนี้ค่ะยกตัวอย่างสมมุติถ้าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต คุณจะต้องรู้ว่าบัตรเครดิตมันมีประโยชน์อะไร เงื่อนไขของมันเป็นยังไง นั่นหมายความว่าถ้าคุณจ่ายแต่จ่ายคืนขั้นต่ำ ดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มพูน และที่สำคัญเงินต้นมันจะไม่ลด ดังนั้นมันจะเป็นภาระที่เพิ่มมากขึ้น คุณจะต้องใช้บัตรเครดิตให้มีประโยชน์ และก็ใช้อย่างชาญฉลาด ยกตัวอย่างถ้าเวลาที่คุณรูดของมันจะจ่ายเพื่อสะสมคะแนนได้ บางทีมันเอาไปแลกสิ่งต่างๆได้ หรือว่าใช้จ่ายเพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ หรือว่าการรับส่วนลดต่างๆ ทั้งนี้เมื่อคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่ คุณจะต้องชำระหนี้ให้เต็มจำนวน ไม่ใช่ชำระเฉพาะขั้นต่ำ ไม่งั้นมันจะงอกเงย หรือว่าเพิ่มพูนหนี้ให้คุณไปเรื่อยๆค่ะ จะเป็นภาระที่ปวดหัวมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้ไม่ได้ หรือว่าไม่ได้บอกว่าไม่ควรมีบัตรเครดิต มีได้แต่ต้องใช้อย่างชาญฉลาดและอีกอย่างหนึ่งนะคะ กฎของการเป็นหนี้ที่สำคัญคือคุณจะต้องชำระหนี้ให้ตรงเวลา คนที่มีภาระหนี้ส่วนมาก การที่เราชำระหนี้ตรงเวลามันจะทำให้ดอกเบี้ยมันไม่พอกพูน หรือมันไม่เกินตามความจำเป็น ดังนั้นเราเป็นหนี้ได้แต่เราก็ต้องรับผิดชอบภาระหนี้สินหรือภาระทางการเงินของเราให้ได้ด้วยเพราะมันยากที่จะบอกว่ากฎข้อนี้ของคนรวยคืออย่าเป็นหนี้ เพราะจริงๆแล้วคนรวยเองเขาก็มีการกู้ยืมเงินมาทำธุรกิจเช่นเดียวกัน แต่เขาจ่ายคืนได้ตรง เขาสามารถจะบริหารจัดการหนี้ของเขาได้ เขาสามารถที่จะใช้ความชาญฉลาดให้เหนือกว่าหนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้วิธีการบริหารจัดการเงิน เขารู้เรื่องภาษี เขารู้เรื่องที่จะใช้สิทธิประโยชน์จากบัตรเครดิต เขารู้เรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นคนรวย อยากจะเป็นคนมีเงินแบบเขา เราก็เรียนรู้วิธีการเหล่านี้จากเขาได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันนะคะ ไว้มีข้อมูลดีๆ ครูเก๋จะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังอีกค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ